ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับหน่วยต่อไปนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เรื่องคลื่น สำหรับเรื่องแรกที่เราจะได้เรียนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องนะคะ ส่วนประกอบของคลื่นนะคะ ส่วนประกอบของคลื่น จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับเนื้อหาส่วนประกอบของคลื่นก็คือ นักเรียนสามารถสร้างแบบจำลองที่อธิบายการเกิดคลื่นและบรรยายส่วนประกอบของคลื่นได้นะคะ อันนี้จำเป็นนะคะ การเกิดคลื่นและบรรยายส่วนประกอบของคลื่นได้ค่ะ เราจะได้เรียนรู้กันต่อไปนะคะ เชิญค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะไปเรียนเรียนรู้เรื่องคลื่นและส่วนประกอบของคลื่นนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียน คลื่นนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าเวฟนะคะ นักเรียนคงเคยได้ยินคำว่าคลื่น แต่ว่าคลื่นมันคืออะไรอ่ะนักเรียนคำจำกัดความนะคะ คลื่นหมายถึงการรบกวนนะคะ สภาวะสมดุลทางฟิสิกส์และการรบกวนนั้นจะเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งออกไปยังอีกจุดหนึ่ง ได้ตามเวลาที่ผ่านไป การเคลื่อนที่แบบคลื่นเป็นการเคลื่อนที่ซึ่งพลังงานถูกถ่ายทอดไปข้างหน้าโดยอนุภาคตัวกลางยังสั่นอยู่ที่เดิม ก็หมายความว่าคลื่นเกิดจากการที่เกิดถูกรบกวน แล้วเกิดการสั่นนะคะ เกิดการสั่น แล้วก็มีการถ่ายทอดพลังงานต่อไปนะคะ ส่งผ่านพลังงานไปโดยที่ตัวกลางยังสั่นอยู่ที่เดิมนะคะ มีการส่งกันไปเป็นทอดๆนะคะ ตัวกลางไม่ได้เคลื่อนที่ไปด้วยนะคะ สำหรับประเภทของคลื่นนะคะ เรียน ประเภทของคลื่นถ้าใช้ตัวกลางเป็นเกณฑ์ในการจำแนก ฟังดีๆนะคะ เรียนตัวกลางเป็นเกณฑ์ จะแบ่งคลื่นออกเป็นสองประเภทนะคะ แบ่งคลื่นออกเป็นสองประเภทก็คือหนึ่งคลื่นกลนะคะ สองคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นกลกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ แตกต่างกันยังไง การแบ่งคลื่นโดยใช้ตัวกลางเป็นเกณฑ์ แบ่งคลื่นออกเป็นสองประเภทก็คือคลื่นกลและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ มาดูทีละคลื่นนะคะเรียน ประเภทของคลื่น เราจำแนกคลื่นตามตัวกลางได้สองประเภท คลื่นกล คลื่นกลคืออะไรนะคะ คลื่นกลก็คือการถ่ายโอนพลังงานจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง โดยการเคลื่อนที่ ไปของคลื่นจะต้องมีโมเลกุลหรืออนุภาคตัวกลางถ่ายโอนพลังงานไป แต่ตัวกลางไม่ได้เคลื่อนที่ไปด้วย นะคะ ตัวกลางจะสั่นแต่ไม่ได้เคลื่อนที่ไปด้วย ยกตัวอย่างของคลื่นกลได้แก่อะไรบ้างคะนักเรียน คลื่นเสียงค่ะ คลื่นผิวน้ำ คลื่นในลวดสปริง คลื่นในเส้นเชือก อันนี้นะคะเป็นคลื่นกล ตัวกลางไม่ได้เคลื่อนที่ไปด้วย แต่มีการส่งถ่าย พลังงานไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปคลื่นประเภทที่สองนะคะ คลื่นประเภทที่สองก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ Electromagnetic wave เป็นคลื่นที่เคลื่อนที่โดยไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นะคะ เคลื่อนที่ได้แม้แต่ในสุญญากาศ ตัวอย่างของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็อย่างเช่นอะไรคะเรียน คลื่นแสง คลื่นวิทยุโทรทัศน์ คลื่นไมโครเวฟ รังสี X รังสีแกมมา เป็นต้นนะคะ นักเรียนดูลักษณะการเคลื่อนที่ของคลื่นนะคะ อันนี้เป็นลักษณะคลื่นกลนะคะ เคลื่อนที่แบบนี้นะคะ เคลื่อนที่ มีการส่งถ่ายทอดพลังงานไปเรื่อย แต่ตัวเนี่ยตัวเขาอะตัวกลางไม่ได้ไปด้วย อันนี้เป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ จะตั้งฉากกันนะคะ สนามแม่เหล็กจะตั้งฉากกันนะคะ เรียนดูสัญลักษณ์นะคะ สนามแม่เหล็กกับแรงจะตั้งฉากกันไปตลอดเส้นทาง สีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ เอาต่อไปค่ะ เอามาดูทีละคลื่นคลื่นกลนะคะ แบบจำลองการเกิดคลื่นกล นักเรียนเคยเห็นคลื่นในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ ค่ะ นักเรียนแบบจำลองการเกิดคลื่นกลยังไงบ้าง ก็คือ เอ่อคลื่นกลก็คือคลื่นที่ ไม่เอ่อต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างก็มีคลื่นเสียงคลื่นน้ำคลื่นในเส้นเชือกคลื่นในเส้นเส้นลวดสปริงถูกไหมคะนักเรียน ทีนี้วิธีการทำให้เกิดขึ้น นักเรียนสามารถทำได้ไหมทำยังไง ค่ะ ง่ายๆก็คือนักเรียนโยนก้อนหินลงไปในน้ำจ้อมนะคะ นักเรียนก็จะเห็นผิวน้ำมันกระเพื่อมออกไปนะคะ ครูถามว่าตัวกลางคืออะไร ค่ะ ตัวกลางก็คือน้ำ แต่เคลื่อนคลื่นเคลื่อนที่ไปได้ยังไงคะ เคลื่อน คลื่นเคลื่อนที่ออกไป เพราะว่า ถูกการรบกวนโดยก้อนหินใช่ไหมที่เราโยนลงไป แล้วมีการถ่ายเทพลังงานส่งต่อผ่านโมเลกุลของน้ำเคลื่อนที่ออกไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ ผิวน้ำจะกระเพื่อมสูงและเว้าลงเป็นวงขยายออกไป ถ้าเราเขียนภาพก็ตัดขวางจะได้ภาพนี้เกิดขึ้นนะคะ ขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นสูงสุดลงสูงสุดนะคะ อันนี้ลักษณะของคลื่นกลนะคะ ต่อไปค่ะ ทีนี้ ถ้าเป็นการเกิดขึ้นในสปริงอ่ะนักเรียนเป็นไง นักเรียนรู้จักขดลวดสปริงใช่ไหมคะ ค่ะ นักเรียนรู้จักขดลวดสปริงนะคะ ขดลวดสปริงก็เป็นขดลวดที่ สามารถยืดหดได้ใช่ไหม นักเรียนดูตัวอย่างการเกิดขดลวดสปริงต่อไปนี้นะคะ แต่สิ่งที่ครูต้องการก็คือให้เรียนสังเกตริบบิ้นสีแดงที่เขาผูกเอาไว้ว่ามันมีการเคลื่อนที่ยังไง อันนักเรียนดูไปพร้อมกันค่ะ อันนี้นะคะครูได้คัดลอกมาจากของสสวทนะคะ อธิบายการเกิดขึ้นอ่า ให้นักเรียนสังเกตริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นสีแดงที่เขาผูกไว้นะคะว่ามีการเคลื่อนที่ยังไง อันนี้สั่นตามขวางนะคะ ดูริบบิ้นสีแดงนะคะเคลื่อนที่ยังไงนักเรียน ค่ะนักเรียนก็ได้เห็นการเคลื่อนที่ของ ขดลวดสปริงโดยเขาผูก ริบบิ้นสีแดงเอาไว้นักเรียนคิดว่าริบบิ้นสีแดงเคลื่อนที่ยังไงคะ ค่ะ ริบบิ้นสีแดงนะคะได้เคลื่อนที่ไปตามคลื่นที่เกิดขึ้นที่มันเคลื่อนที่ไปหน้าไหม ค่ะมันไม่ได้เคลื่อนที่ไปนะคะเขายังอยู่ที่ตำแหน่งเดิม ไม่ว่าจะเป็นการสั่นโดยขวางหรือสั่นตามยาวนะคะริบบิ้นก็ยังอยู่ที่ตำแหน่งเดิมการทดลองนี้แสดงให้เห็นว่า นะคะในการส่งผ่าน พลังงานนะคะ คลื่นเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแต่ตัวกลางไม่ได้เคลื่อนที่ไปด้วยก็คือสังเกตที่ริบบิ้นมันไม่ได้เคลื่อนที่ไปยังอยู่ที่เดิมนะคะ อันนี้เป็นลักษณะการสั่นสองแบบนะคะอันนี้ตามยาวอันนี้ตามขวางนะคะเรียน ริบบิ้นยังอยู่ที่เดิมก็แสดงให้เห็นว่าอนุภาคของตัวกลางไม่ได้เคลื่อนที่ไปด้วยค่ะต่อไปค่ะ อ่าทีนี้นะคะจากการเกิดขึ้นนะคะเราสามารถ วาดรูปส่วนประกอบของคลื่นได้นะคะนักเรียนลักษณะของคลื่นนักเรียนดูนะคะ คลื่น คลื่นหนึ่งลูกคืออะไร คลื่นหนึ่งลูกก็แสดงว่าคลื่นที่เคลื่อนที่ได้หนึ่งรอบนะคะ อันนี้หนึ่งรอบมาถึงตำแหน่งนี้ ขึ้นสูงสุดแล้วก็ลงสูงสุด อันนี้คือหนึ่งคลื่นนะคะ อันนี้คือหนึ่งคลื่น แสดงว่าลูกข้างบนนะคะ มีกี่ลูกคะนักเรียนหนึ่ง สอง สาม สามลูกขึ้นนะคะ สามลูกขึ้นนะคะ นักเรียนดูรูปข้างล่างค่ะ นักเรียนดูรูปข้างล่าง กี่ลูกขึ้นคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครึ่ง รูปข้างบนกับรูปข้างล่างนะคะ นักเรียนคิดว่าแตกต่างกันยังไง ต่างกันยังไงคะ ค่ะ รูปข้างบนมีทั้งหมดกี่ลูกคะ สามลูกครึ่ง ข้างล่างกี่ลูก สี่ลูกครึ่ง สองอันนี้ใช้ระยะเวลาเท่ากันนะคะ สองลูกนี้ใช้เวลาเท่ากัน แต่จำนวนลูกคลื่นของลูกข้างล่างได้มากกว่าใช่ไหมคะนักเรียน ค่ะ ใช่ค่ะ การที่ในระยะเวลาเท่ากัน แต่จำนวนลูกคลื่นเคลื่อนที่ได้มาก เขาเรียกว่าเป็นความถี่นะคะนักเรียน ในเวลาที่เท่ากัน แต่จำนวนลูกคลื่นเคลื่อนที่ได้มากกว่า ก็คือได้หลายลูกมากกว่านะคะ เขาเรียกว่าคลื่นนั้นมีความถี่มากกว่า ดังนั้นสองรูปนี้รูปล่างจะมีความถี่มากกว่ารูปข้างบน เข้าใจนะคะ ทีนี้ส่วนประกอบของคลื่นมีอะไรอีกบ้าง นักเรียนดู นักเรียนเห็นสัญลักษณ์ความสูง A นี้ไหมคะ ขึ้นขึ้นไปสูงสุด อันนี้เขาเรียกว่า amplitude นะคะ หรือลงไปต่ำสุด อย่างนี้ก็เป็น amplitude เหมือนกันนะคะ amplitude ก็คือความสูงของคลื่น ค่าขึ้นข้างบนเป็นบวก ค่าลงล่างเป็นลบนะคะ ทีนี้ความยาวคลื่นวัดจากตรงไหน ความยาวคลื่นก็คือความยาวของคลื่นหนึ่งรอบคลื่น ก็คือวัดจากจุดต้นนะคะ จนถึงจุดปลาย หนึ่งลูกก็คือขึ้นสูงแล้วก็ลงต่ำนะคะ หนึ่งลูก การวัดความยาวคลื่นวัดวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สอง วัดจากจุดสูงสุดของคลื่นไปอีกคลื่นหนึ่งนะคะ ไปอีกคลื่นหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าสันคลื่นนะคะ สันคลื่น อันนี้ท้องคลื่นอีกท้องหนึ่ง อันนี้ก็เป็นความยาวคลื่นหนึ่งคลื่น เรียกว่า เรียกว่าอะไรคะ บางทีเขาเรียกว่าแลมด้า อ่านักเรียนมาดูนะคะ องค์ประกอบของคลื่นอันที่หนึ่งสันคลื่น จุดสูงสุดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสันคลื่นนะคะ สันคลื่น สันคลื่น ก็คือตำแหน่งสูงสุด หรือเป็นตำแหน่งที่มีค่ากระจัดเป็นบวกนะคะ ต่อไปท้องคลื่น นักเรียนดูท้องคลื่น อันนี้คือท้องคลื่นนะคะ ท้องคลื่น ท้องคลื่น ก็คือตำแหน่งต่ำสุดของคลื่น หรือตำแหน่งการกระจัดมีค่าเป็นลบ ต่อไป amplitude amplitude คืออะไร amplitude ก็คือความสูงของคลื่นนะคะ ความสูงของคลื่นกระจัดมากที่สุด สูงมากที่สุดนะคะ มีค่าทั้งเป็นบวกแล้วก็เป็นลบนะคะ amplitude นะคะจำได้นะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ ความยาวคลื่น ความยาวคลื่นก็คือจำนวนลูกคลื่นหนึ่งมีค่าเท่ากับระยะระหว่างสันคลื่นหนึ่งกับสันคลื่นหนึ่งท้องคลื่นหนึ่งกับท้องคลื่นหนึ่งเวลาวัดความยาวคลื่นวัดจากจุดนี้ไปหาจุดนี้นะคะ หรือว่าจากสันคลื่นหนึ่งไปหาสันคลื่นหนึ่งหรือว่าจากท้องคลื่นหนึ่งไปถึงท้องคลื่นหนึ่งเขาเรียกว่าความยาวคลื่น ความยาวคลื่นหรือบางครั้ง หรือแลมดาเขาอ่านหรือเรียกบางครั้งว่าแลมดามีหน่วยเป็นเมตรนะคะเรียน ต่อไปค่ะ ความถี่นะคะ เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าความถี่ ความถี่ก็คือจำนวนลูกคลื่นที่เคลื่อนที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลา ถ้าเคลื่อนที่ได้เยอะก็แสดงว่ามีความถี่สูง frequency นะคะ ถ้าในเวลาเดียวกันเคลื่อนที่ได้จำนวนลูกคลื่นน้อยกว่า ก็แสดงว่ามีความถี่ต่ำกว่า ส่วนค่า period นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คลื่นเคลื่อนที่ผ่านตำแหน่งใด ๆ ครบหนึ่งลูกคลื่น เคลื่อนที่ครบหนึ่งลูกคลื่นใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยเขาเรียกว่าคาบนะคะคาบ สัญลักษณ์คือตัว T นะคะ มีหน่วยเป็นวินาทีต่อรอบนะคะ วินาทีต่อรอบ เคลื่อนที่จากนี่ลงมานี่อันนี้คือหนึ่ง อันนี้คาบนะคะคาบ วินาทีต่อรอบนะคะ